สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 5 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ตอนนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ธุดงค์นะคะ พาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทางต่องวดปู่ธุดงค์งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 ค่ะ งวดที่ผ่านมากระหลุดนะคะคุณผู้ชม แนวทางมีงวดเขางวดหลุดนะคะคุณผู้ชม วันนี้เราก็มาติดตามรับชมกันต่อเนาะคะว่าปู่จะได้แนวทางให้ตัวใดเนาะค่ะ มื้อนี้ฝนก็ตกนะคะคุณผู้ชม ฝนตก ตกแห้งพร้อมค่ะ เพิ่งจะซาๆ จักหน่อยเนาะค่ะคุณผู้ชม ก็พอดีนะคะ มาฟังนำกัน ปู่จะได้แนวทางให้ตัวใดนะคะ
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เสียงฝนเนี่ยเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ โอ้ คือดังแฮงลงเลยไทยละปู่ เสียงฝน
ดังว่าตามมาแบบธรรมดาเนี่ย
ธรรมดาบ่ปู่
ธรรมดาเนี่ย
ปู่เว้าเสียงดังหน่อยๆ หนึ่งเด้อปู่เด้อ
มันได้ยินอยู่ดอก
ได้ยินอยู่นะครับท่านผู้ชม ฝนตกเด้อพี่น้อง บ่ว่ากันเด้อครับผม โอ้ ตกด่วน ตกแฮงครับปู่เนาะ
ตกกันได้สัก 2 ชั่วโมงก็ได้การเลย
ครับ จังไหนปู่ งวดนี้ฝันละไปหรือจังไหน
มาเลย ฝันเลย 489
489 เอา คือมา 498 จังไหนคือว่า 498 คือจะมาตัวเก่า 89 คือออกไปแล้ว มันสิออกอีก
ฝันบ่ค่ะปู่
นะ
ฝันบ่เจ้าค่ะ
ฝัน ฝันก็ขึ้น
ฝันสุขึ้นปู่ว่า
ว่าหันว่าเดี๋ยวว่าเจ็ดจะ 50 เลย
อันไหนก็ปู่
ว่ามันเจ็ดจะ 50
เจ็ดจะ 50 นะปู่เนาะ มันไปอยู่ทั้งหน้า 5 ไปอยู่หลักร้อย 0 ไปอยู่หลักสิบ
55 50 ว่ะ ต้องหาลอตเตอรี่ไว้ในความจำ
ครับ
มาทีละลอตเตอรี่ไว้
งวดนี้ละมันว่าปู่ ไหนปู่
มันแบบว่ามันมีแต่นะ
ปู่เขียนตัวใดไว้
นะ
เอาท่านผู้ชม ปู่เขียนนี่ครับ อันนี้เลข 4 บ่ปู่
เลข 4 กับเลข 1
489 หรือ 498
นี่แหละ ตัวนี้แหละ
498
498
อันนี้เลข 4 ได้อพี่น้องเด้อ
89 มันดับ
89 ดับ
เออ
เอาเป็น 98
98
งวดนี้คือจะมาตัวเก่า 89 98
เออ ขอบคุณนะ
50 นะบ่ปู่เนี่ย
50
50 อันนี้เลข 4 ได้อพี่น้องเด้อเนี่ย 50 ท่ามกลางเสียงฝนสายฝนอย่างรุนแรง
ตัวนี้แหละ
แค่นี้บ่ปู่
แค่นี้ก็ได้ตัว
498 กับ 50 สองตัวให้ตัดตัวใดหนึ่ง สองตัวนี่ 498 เนี่ย ครับ
เอานั่นเอา 98 นี่นะ
98
98 98 กับสองตัวล่าง 50
ล่าง 50
เออ ว่านั่นแหละ เป็นเก่าได้มันเป็นอะไร
ครับ
459
459
อันว่าอันนี้เลข อันนี้เลขที่เฮาจับคู่ใส่นะ เลขสูตรนี้นะ
อ๋อ
มีสี่ เฮาบ่ได้คิดแบบไหน ว่าครับ ได้ตัวต้องมันเป็นนะ มันเป็นนี้
มีสี่ มีห้า มีเก้า มีศูนย์ มีหนึ่ง มีสอง
นั่นนี่ล่ะ
โอ้ จับวินเอาบ่ค่ะปู่
ฮะ
จับวินเอาบ่ค่ะ
เลขสูตรปู่ก็คือตั้งสิพี่น้อง 459 แล้วก็ 012
ก็มีแหละ ถ้าได้สามตัวก็ 019
01 อันไหนก็ปู่
019 ก็ได้ นี่แหละ นี่ศูนย์ หนึ่ง นี่เก้า แล้วก็เจอได้สามตัว ห้า สองตัวก็ 50 ก็นี่แหละ
ในนี่คือบ่มีแปด
นะ อันนั้นวิ่งบ่มีแปด
ปู่คือมัก 498 เอา
ใช่ ตรงนี้นะ 498 มัน
นี่ 498
อันนี้บวกลบคูณหาร 498
498 ก็ 50
อันนี้บวกลบคูณหาร 50 จับเอาอยู่ในนี้
ครับ
498 บวกลบคูณหาร
50 จับเอาแน่ๆ 50 เอาห้ากับศูนย์ตัวนี้ ปู่ว่าเลขหกตัวปู่แถวบนจะเป็น 5 5 4 459 012 อันนี้คือเป็นเลขหลัก เลขสูตร เลขสูตรติปู่
อันนี้เลขไอ้ ในจะเป็นไอ้เลข อันนี้บวกลบคูณหาร
เลขบวกลบคูณหาร
ออกมาตัวนี้
คือได้ตัวเก่าเนาะปู่เนาะ 8998
หาลอตเตอรี่ไว้ก่อน
หาลอตเตอรี่ไว้ล่าง 50 มาแท้บ่ปู่ 50 เนี่ย
หาจะมาออกวนออกจนได้
จะออกจนได้บ่ ท่านผู้ชม มาหาปู่รอบที่แล้วกัน ชนต้นไม้อยู่นี่เด้อท่านผู้ชม <laughs> ดังเคิ่มเหมือนนะปู่ ถอยหลังท่านผู้ชม พูดกัน เห็นกันชนบ่าวเฒ่าบ่พี่น้อง เห็นว่ากันชนย้อนลงเลยนะ
เบี้ยวไปเบิด
นะ กันชนบ่าวเฒ่า กันชนย้อนเลย เพราะว่ากันชนนี่ชนกับต้นไม้นี่แหละครับ อยู่วัดปู่นี่แหละ เออ เริ่มนึกว่าจะออก 50 ตั้งแต่งวดที่แล้วเนาะปู่เนาะ
ออกงวดนี้แหละ
ออกงวดนี้ปู่ว่า เอาบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับผม
โอเค โอเคครับผม ถ้าว่ามักกันเป็นได้เนี่ย
ครับ
มักศูนย์ 91 ก็ได้ 091 ก็มี 091 ถ้ามักในเรื่องนี้ในนี่วน
ปู่ว่า 498 ล่าง
50
ล่าง 50 สูตรปู่พี่น้อง สูตรปู่คือ 459
012
012 ผู้ใดมักนี่จับเอานะครับ
เออ เกิดรถนี่แล้วก็ให้มันบ่เข้า มันสิบาก
ครับ
เอาถึงว่ามันสิมาบากงวดนี้ งวดต่อไปมันสิเข้าแบบ
อ่ะ เอา ผู้ใดมักในตารางปู อันนี้ล่าง 50 สองตัวนี้ 98 ติปู
98 49
98 กับ 49 เอาท่านผู้ชม จะมาตัวเก่าบ่ปู นี่ปูจับอันนี้นี่พี่น้อง แต่ว่าในตารางนี่บ่มี 8 นี่ปู
นี่ล่ะ จับมันไปจังซี่ ถ้ามันมา ถ้ามันหลงมา
ครับ อันนี้เป็นเลขสูตร อันนี้เลขหยังวะนี่
เลขบวกลบคูณหาร
เลขบวกลบคูณหาร
เลขฝันกำลังกันนำมาจำเลขบ่ได้ มันหลายกว่าที่จะเป็นเลขฝันนะ
ขันน้ำมนต์บ่ได้เฮ็ดบ่ปู
บ่เฮ็ดจังหวัดก่อนครับ เพราะว่ามันเอาออกไปแล้ว
ครับ
ขันน้ำมนต์งวดก่อนมันไอ้ 96 916
ครับ
เอาบ่เนี่ยอาจจะไม่ออก ขันน้ำมนต์ 916
โอ้ สามตัวมักหางเดียวบ่ปูนี่
หางเดียว
หางเดียวเลย 498 เฮ้ยพี่น้อง ล่างนี่ 50 เม็ดเดียว 50 มาอีกแล้วท่านผู้ชมนะครับ 50 มาอีกแล้ว
แต่มันออก ซื้อแต่มันออก จักหน่อยมันเทวดาเขียนใจดอกว่าจะออกเป็นได 50
ปูจังได๋คือมัก 50 เจ้าค่ะ
ครับ เห็นมาก
ปูก็มัก 50 พี่น้องนะ รถบ่าวเฒ่าพี่น้องนะครับ งวดที่แล้ว 50 ก็มาอยู่แล้วปูเนาะ เห็นไหมครับ เห็นไอ้กันชนมาครับ ถอยลงนั่นน่ะ มาหาปูงวดที่แล้วชนกับต้นไม้อยู่นี่แหละพี่น้อง ดีที่กันชนก็เลยหย่อนลงหน่อยหนึ่ง มันดันกันชนไป ทะเบียนบ่าวเฒ่าบ่ 50 นะครับ หลายหลายงวดแล้วดิ 504 มา 503 งวดนี้จะบ่ 505 บ่ปู 505 กับ 50 ปูนี่ 50 นี่
ว่าแค่นี้แม่ใช้เจ้าใช้ติดงวดนี้คือ
ปู มันจะบ่ได้บอก 90 91 92 บ่ปู
ก็บ่แน่
ครับ
ใช่ว่า 091
ครับ
ว่าหลักวิ่งบนก็วิ่ง 9 เว้ย
ครับ
วิ่งบนวิ่ง 9 ที่ 9 ก็ที่ 9 ก็ 98
ครับ
91 หลักร้อยก็สิบ่
48 นี่บ่ตัดให้บ่ปู 48 นี่
ตัดใจก็ได้ เป็นสามารถเราที่จะ
บ่ตัดบ่ปู
ตัดแต่ 98 กับ
ตัดแต่ 98 กับ 49 เน้นคือ 98 นะปูเนาะ
98
บนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียว 50 ท่านผู้ชม
บ่มา 50 ก็มา 05
บ่มา 50 กับ 05 กลับตัวนำเด้อพี่น้องเด้อ บ่หลายคู่ดอก แต่ว่าถ้าผู้ใดมักก็จับในชุดของปู อันนี้เป็นเลขสูตร
หาลอตเตอรี่รถ
อันนี้เป็นเลขบวกลบคูณหารปูว่านะครับ
ได้ 498 หาใช้ได้นะ 498 ค่ะ 019 แล้วว่า
บ่ 498 กับ 019 019 เขียนนี่บ่ปู
เขียนให้เพิ่นก็ได้ครับ ถ้าเพิ่นจับได้บ่ถูก จับได้เพิ่นก็แล้ว แต่ว่า 019 ว่ะ
019 ตัวรองนะปูเนาะ
เขียน 498 นั่น 019 ว่าซั่น
019 ตัวรองนะท่านผู้ชมเด้อ นะครับ 019 อันนี้ตัวรองนะครับ ปูว่าเขียนตัวรอง
หาลอตเตอรี่เลย
ตัวรองคือปูจับได้ให้ 019 นะครับ หาลอตเตอรี่ไว้ปูว่านะครับท่านผู้ชม หรือผู้ใดมักในนี่พี่น้อง ในสูตรปูนี่ 459 012 นี่จับใส่กัน
เอาบ่หันเรามา มาดี
แต่เก่านี่มาตลอดบ่ปูสูตรนี่ แต่ว่างวดเมื่อกี้นี่บ่มา หลุดอยู่
มาแต่สาม
มาแต่สาม มาสั่นปูว่า เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง ฝนก็ยังตกอยู่ครับ ปู่ธุดงค์กลางป่านะครับ งวด 504 ปู่ให้ 540 สามตัวแตกพี่น้อง เกือบสามตัวแตกตรงๆ งวดที่ผ่านมาหลุดอยู่นะครับ มีเข้ามีหลุด งวดนี้ให้เม็ดเดียวให้หางเดียว 498 ตัวรองคือ 019 บน 98 กับ 49 เน้นที่ 98 ล่าง 5005 เม็ดเดียวนะครับ กราบขอบคุณขอบคุณปู่ท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเฒ่าเว้าเสียงดังได้พี่น้องเด้อ เพราะว่าเสียงฝนนะครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สาธุค่ะ ขอให้ได้โชคนำปู่เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ